สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันหยุดครับ เป็นวันราชินี อยู่นี่เป็นมื้อที่สองแล้วครับ อยู่ยังอยู่ซอยเอื้อย ขายของอยู่ไสงาน ตอนนี้กำลังเตรียมตัวละกันละก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ผมกำลังเอาไปใส่งานเขาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันอยู่ แล้วไปพ้อกันอีกเทื่อนึงอยู่ไสงานครับ
อุ้ยว่าเสือแค่ยงแค่เนี้ย
มีแต่สิ่งเดียวเฮ็ดของกินอยู่ อืมพ่อใหญ่แว่น เฮ็ดคือๆเนาะ
ใช่อันนั้นน่ะบ่นางแกยังเฮ็ดบ่คีบบ่ ทุกข์มันบ่เฮ็ด
อ๋อผูไว้จั่งซี้เลยเหรอนี่
บ่พอใหญ่
มันก็ปล่อยแม่นบ่ เออฮะ นี่น้องหมาน้องหมาเอ้า เออ พอเก่ง เฮ็ดกับข้าวก่อน จักหน่อยก่อนติจั่งสิได้ไป อ๊บอ๊บ ฮะ ระหว่างรอกินข้าวก็ซอยบักม่วงไปก็ซอยนะซอยบักม่วงไปนำเพื่อไปขาย น้องหมาอยู่ข้างๆไปให้กำลังใจครับกำลังเตรียมตัวไป ใส่งาน
หมื่นหมื่นลงใช่ไหมล่ะ
ถาเอาน้ำก้อนแล้ว เพิ่นทาอยู่นี่แหละแล้วผมย่างไปก่อนอันนี้กำลังย่างเข้าไป ใส่งานครับ เนี่ยย่างกับพ่อใหญ่แว่น <laughs> แค่เริ่มคนก็เต็มเลยว่ะลูกค้าเขาหลายอยู่ไม่ครับ
บ่เห็นดอกบ่เห็นดอกไฟบ่ต่อน่ะ
เข้าประจำที่คือเก่า ขายของ ขายดิบขายดีมื้อนี้ พร้อมให้บริการแล้วครับ ขายดิบขายดีอยู่ แต่มื้อนี้มันบางเพศนี่ อืมเขาพักมากินข้าวแล่นเป็นซวยๆอยู่ เอาบ่ทัน ตอนนี้คนว่างแล้ว
นี่เราก็เลย มาสื่อมวงห้าหน้าของมันนั่น คือมันสื่ออะไรก็ เห็ดสวนมากูสองรอบแล้วกูรับบ่ทันมันมีเหรียญแฟนกับกูวะ เด้อบ้าบ้านั่นมันอยู่นี่มากำลังการมีเมียมาแล้วฮะที่ก็มี จำเป็นของกูว่าสปอร์ตซอย